อ้าวสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเซลธนะ มาพบกับผมนะครับ ช่อง Vios มือสองถูกนะครับ วันนี้จะพามาดู Vios เข้าใหม่นะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าเข้ามาเมื่อกี้สดๆร้อนๆนะครับ ไม่ได้ทำอะไรกับน้องเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับ บอกเลยว่าเนี่ยสภาพ Vios เข้าใหม่แบบเนี้ยสภาพเดิมๆแบบนี้เลยเอาให้ดูเลย และคันนี้นะครับ ราคาไม่แรงนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าถูกถูกสบายกระเป๋าส่งเพียงเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ น้องเกิดปี สองพันสิบสาม นะครับ บอกเลยว่าสีขาวเนี่ยใน Vios เนี่ยก็ไม่ค่อยมีนะครับ เป็นสีหายากอยู่เหมือนกันนะครับ บอกเลยว่ารีบมาดูกันเลยนะครับ ว่า Vios คันเนี้ยถูกๆอย่างเงี้ยมีอะไรมาให้กันบ้างนะครับล้อแม็กปั๊ม Brembo นะครับ สภาพห้องเครื่องเป็นไงโครงสร้างเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาเริ่มดูที่ส่วนด้านหน้ารถกันเลยนะครับ ด้านหน้ารถนะครับ จะมีอะไรมาให้กันบ้างอ่าไปดูที่สเกิร์ตแต่งนะครับ เป็นสเกิร์ตแต่งของปี สองพันสิบสาม ของเขาเลยนะครับท่านผู้ชม ในโฉมของ Vios รุ่นนี้นะครับ ก็สวยๆเลยนะครับ ในสเกิร์ตแต่งด้านล่างอ่าขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ เป็นกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเป็นหนึ่งขีดชุบโครเมียมมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟหน้านะครับ เป็น multi-reflector แล้วก็ไฟเลี้ยวมาในตัวพร้อมนะครับ แบบนี้โคตรสวยเลยนะครับท่านผู้ชม สภาพเนี่ยคืออาจจะแบบตามการใช้งานนะครับ แต่ว่าทางเราเดี๋ยวชงให้ท่านผู้ชมเสร็จปุ๊บจะมาถ่ายทีบอกเลยว่าไฟหน้าเนี่ยไม่มีหมองนะครับ ใสๆแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนี่คือสภาพเดิมๆของเขา เราอยากให้ดูความเรียวๆว่ารถมือสองที่เรานำเข้ามาของ phetyont เนี่ยสภาพเนี่ยโอเคแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ ทุกคันพร้อมใช้งานตลอดนะครับ บอกเลยว่าไม่มีเสียหายสบายใจได้ซื้อรถกับทางเราไม่ต้องกลัวย้อมแมวและขนาดรถเข้ามานะครับ ดูสภาพเลยครับท่านผู้ชมโอเคมากๆเลยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มราคาแน่นอนอ่ะจบกันไปสำหรับด้านหน้านะครับอ่ะเดี๋ยวไปเคาะสีด้านหน้าให้ฟังหนึ่งทีนะครับกระโปรงฝาหน้าได้เปลี่ยนมาหรือเปล่านะครับ แน่นๆแบบนี้นะครับ ฝากระโปรงไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ บอกเลยว่าเป็นอลูมิเนียมแน่นอนนะครับ ไม่ใช่แบบเป็นเสียงสีอะท่านผู้ชมครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างของเขานะครับ จะมีล้อแม็กนะครับอ่าล้อเขาไม่ใช่ล้อเดิมนะครับ เป็นล้อแม็กแต่งมาแล้ว ใส่ปั๊ม Brembo สีดำนะครับอ่าทำให้ตัดกับขอบแม็กสีแดงของเขาทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ดูแบบเท่ขึ้นนะครับท่านผู้ชมอ่าแล้วมาดูที่ด้านข้างของเขานะครับ ติดสปอยเลอร์แต่งมาให้แล้วนะครับ ด้านข้างของ Vios คันนี้บอกเลยว่าออกไปไม่ต้องแต่งแล้วนะครับ แบบนี้เลย มีไฟเลี้ยวให้ด้านข้างด้วยนะครับ ตรงแก้มรถทั้งสองฝั่งแบบนี้อ่ะขึ้นมาอีกหน่อยนะครับท่านผู้ชม กระจกพับไฟฟ้าของเขานะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ แบบนี้เลยอ่าโคตรสวยเลยนะครับ โคตรสุด จบจบกันไปนะครับสำหรับครึ่งแรกนะครับอ่ามาดูกันที่คิ้วนะครับท่านผู้ชม คิ้วของรถนะครับคิ้วกันศาสตร์เป็นของโตโยต้าแท้แน่นอนนะครับเห็นนะครับสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม อ่ามันสะท้อนแสงนะครับอาจจะไม่ค่อยเห็น แต่บอกเลยว่าเป็นของศูนย์มาแน่นอนนะครับแล้วก็ตรงมือจับนะครับมีที่รอง เขาเรียกรองรอยขนแมวมาแล้วนะครับกันเป็นรอยอ่ะฝาถังน้ำมันก็ติดมาให้แล้วเหมือนกันนะครับคันนี้อ่ะ ด้านข้างก็โอเคล้อแม็กโอเค มาดูที่ด้านหลังนะครับท่านผู้ชมติดสปอยเลอร์แต่งมาให้แล้วเหมือนกันใน Vios คันนี้นะครับอ่า สัญลักษณ์ Vios ยังอยู่ชัดแล้วก็คันนี้ เขาเรียกว่า ติดสเกิร์ตเขาเรียกที่แต่งให้มันซิ่งๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมสเกิร์ตแต่งของเขามีไฟเบรกตรงนี้สี่มาให้ด้วยนะครับตรงนี้โคตรสวยโคตรสุดนะครับสำหรับ ด้านหลังของเขานะครับแต่งมาแบบนี้แล้วเจ้าของเก่าน่าจะเป็นวัยรุ่นนะครับเขาอาจจะอยากอยาก up size นะครับเพราะว่า เขาอาจจะทำงานมาแล้วมีตังค์แล้วก็เลยเปลี่ยนรุ่นนะครับบอกเลยว่าเจ้าของเก่าดูแลรถรักรถแน่นอนนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงว่ารถเนี่ยจะสภาพยุ่ย หรืออะไรซื้อรถกับทางเราเนี่ยบอกเลยว่าเรารับประกันเครื่องสามสิบวันอ่ะใครกลัวเรื่องรถมือสองบอกไม่ต้องกลัวออกไปสามวันรถเสียขับเข้ามาคืนเราได้เลยนะครับท่านผู้ชมอ่า ต่อมานะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูในรถกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม ในรถนะครับพวงมาลัยสามก้านนะครับแบบนี้ บอกได้สวยๆแบบนี้คอนโซลของเขานะครับ เป็นสีดำนะครับจะมีสีเทาเมทัลลิกตัดนิดหน่อยนะครับทำให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับอ่ามาดูที่คอนโซลประตูก่อนนะครับบอกเลยว่าสภาพเนี่ย กิ๊กกิ๊กเลยนะครับแบบนี่ขนาดเรายังไม่ได้ทำอะไรกับน้องนะครับนี่คือสภาพเดิมๆเรียวๆของเขาเลยนะครับถ้าเราชงเนี่ยบอกเลยว่าน้องสวยมากแน่นอนนะครับท่านผู้ชมมาดูเม็ดน็อตของเขานะครับเม็ดน็อตประตู บอกเลยว่าไม่เคยขันนะครับท่านผู้ชม สังเกตได้นะครับ ไม่เคยมีรอยขันนะครับนี่แบบนี้เลยอ่า ให้ดูนะครับ นี่ ถึงกันเหลืองกันเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ เราให้ดูความเรียวความเดิม คือรถทั้งคันเนี่ยมาเดิมๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแน่นอนนะครับท่านผู้ชม เอามาดูตรงนี้นะครับอ่าเม็ดอาร์คของเขาบอกเลยว่าเม็ดอาร์คของเขาเนี่ย คมๆสวยๆแบบนี้นะครับไม่ได้โป๊ะไม่ได้ทำอะไรมาแน่นอนนะครับ ก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม อ่ามาดูกันต่อนะครับ ที่อะไรครับอ่าต่อไปก็เบาะนะครับบอกเลยว่าเบาะของเขาเป็นเบาะหนังนะครับยังไม่แตกลายงามากนะครับแต่ว่าก็มีรอยจากการใช้งานจริงตรงนี้เราพยายามจะสปาให้ท่านผู้ชมให้มันเดิมๆที่สุดนะครับเราให้มาดู ความเรียกความเรียวนะครับอย่างที่ผมบอกอ่าแบบนี้เลยน้องส่งเพียงเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมอย่าไปคิดมากนะครับบอกเลยว่ารถ Vios เนี่ยเป็นรถที่ถึกและทนขับนิ่มสบายนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับเขา อัพระดับตัวเองขึ้นมาเป็นพวก รถระดับกลางนะครับเครื่องพันห้านะครับไม่ใช่อีโคคาร์นะครับบอกเลยว่านุ่มนวลขับทางไกลสบายๆนะครับข้างหลังก็เอี่ยมๆเบาะหนังสวยๆแบบนี้แหละท่านผู้ชมผมให้ดูสภาพน้องนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูตรง เขาเรียกอะไรเลขไมล์นะครับว่าเลขไมล์วิ่งไปเท่าไหร่เออท่านผู้ชมสตาร์ทให้ดูนะครับ เลขไมล์วิ่งมาแสนแปดนะครับ ก็พอสมควรแต่รถสิบปีหาออกมาแล้วน้องขับน้อยมากๆนะครับ บอกเลยลองหากันดูเลยนะครับท่านผู้ชม เครื่องเสียงนะครับ ก็เป็นเครื่องเสียงรองรับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ แผ่น ซี ดี นะครับ Air Manual นะครับ เกียร์ ซี วี ที เจ็ด ระดับนะครับ แบบนี้เลยอ่ะอ่าคอนโซล Airbag ของเขาก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม บอกเลยสภาพโดยรวมโอเค อ่ะเดี๋ยวก่อน มีพารากอนจากปันจากกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปชมกันที่ห้องเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ห้องเครื่องนะครับคันนี้บอกเลยว่าเมื่อกี้ผมสตาร์ทเครื่องไว้แล้วใช่ไหมครับ ฟังเสียงเลยนะครับ ขออนุญาตเปิดฝาโปรงสักครู่นะครับท่านผู้ชมอ่าฝากระโปรงเปิดมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าสภาพห้องเครื่องของเขาเนี่ย เดิมๆไม่มีเสียงดังมากนะครับ อันนี้คือเสียงเขาเรียกเสียงธรรมดาทั่วไปของเขานะครับ ฝากระโปรงจุดต่างๆของเขาก็โอเคนะครับเดี๋ยวให้ดูครับ เม็ดน็อตไม่เคยขันนะครับ แบบนี้เลยอ่าท่านผู้ชม สภาพจุดต่างๆของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเหลืองพอรถเราใช้งานมาเป็นสิบปีบอกเลยว่าอันเนี้ยเป็นค่าฝุ่นที่เรายังไม่ได้ล้างนะครับ เรามาจอดถ่ายท่านผู้ชมดูว่ารถเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาแน่นอน เราเพิ่งขับมาจอดเนี่ยมอกยังอยู่นะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่ารถคันนี้สวยจบครบเดิมไม่มีคนมานั่งด้วยแน่นอนผมรับประกันนะคันนี้อะไม่มีชนหนักกอไม้พลิกคว่ำมาแน่นอนรถจากทางเพชรยนต์ของเรารับประกันได้นะครับสำหรับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วนะครับ อยากได้คันนี้รีบโทรเข้ามาจับจองนะครับ น้องทุกๆคันที่เข้ามานะครับ มีคนมาจับจองทุกๆวันนะครับ ถ้าถูกใจคันนี้อยากได้คันนี้หรืออยากจะเลือกดูคันนี้โทรเข้ามาติดต่อหาผมนะครับหรือจะจองไว้ก่อนก็ได้นะครับพันบาทสามพันบาทได้หมดนะครับ เพื่อให้น้องคันนี้เป็นสิทธิ์ของเรานะครับสำหรับวันนี้ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่งเพียงเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมอ่าก่อนจากกันฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมถ่ายคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ